สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องบูย่าไทยแลนด์นะครับ เออ วันนี้ก็จะมาบอกกิจกรรมใหม่ใน อ่ะมันมีตั้งนานแล้วนะ นี่นะครับ เออ
เข้ามาแล้วนะ
หัวไข่ไล่ฟัดนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของ เออกิจกรรมใหม่เหมือนกันนะครับ เออ Free Fire X One Punch Man นะครับ หัวไข่ไล่ฟัด โอ้โห อันนี้มันกล่องศพไม่ใช่เหรอครับ มันจะไปไล่ฟัดได้ไง เออ
ตายทุกคนดู
เฮ้ย ใจเย็นไอ้ปุน
พี่ปูนเดี๋ยวค่อยทำก็ได้มั้ง
แล้วก็อันนี้นะครับ เสริมชะตา ไม่ใช่ดิ เสริม เฮ้ย ถูกแล้วครับ เสริม เสริมชะตา
เดี๋ยวค่อยทำ
ล่ามิดไนท์นะครับ เราลองกดเข้าไปดีครับ
จะทำตามทำไมเรา ทำแน่ปี
เคลลี่ เคลลี่ เคลลี่นายวิ่งเร็วกว่านี้นี่ ไอ้ หน้าจอดำเลยครับ สงสัยยังโหลด โหลดช้าๆอยู่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ช้าเกิน โอเคครับ ไม่ต้องดูแล้วนะครับ ก็ในนี้
แล้วแกไปแล้ว
เฮ้ยพี่ปุณนิต้าลืมนะมันมีอะไรบ้าง
เขาบอกว่าสุ่มเก้าทีรับไอเทมดีๆ
นิต้าลืมนะมันมีอะไรบ้าง
เข้าคลัง
น่ะมันมี
นี่ก็ โอเคนี่ครับ มีตรงหน้า
อะไรนะ
มีตามตรงหน้าปกนะครับ
คนดูจะตายเหรอ
ไม่ใช่
มีผ้าปิดปาก มีกระทะลาวา โอ้เขาเอามา เอากลับมาขายอีกแล้วนะครับ
ฮะไหนไหนคะขอดูหน่อย
เขาเอากลับมาขายอีกแล้วดู
ไปฟังพวง
เขาเอากลับมาขายไปแล้ว
กดเข้าไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าไปอีกทีนะถ้าถ้า
อะไรนะนิต้าคนดูจะตายเหรอ
ไม่หมายถึงอันนั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน นี่ เออ ไม่เป็นไรหรอก ของรางวัลใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
คนดูครับไม่กดไลค์ไปตายกันทุกคนเลยนะครับ กดเข้าไปกัน
เอ้ยใจเย็นกดไลค์ กดไลค์ครับกดไลค์
ได้เลย
กด subscribe นะครับ
ขอดูเวลาก่อน
ต่อไปโอ้ย
ได้เลย
สิบห้าจุดยี่สิบ
กวน อันนี้เป็นกิจกรรมของวันนี้นะครับ ก็เล่น เล่นสามสี่นาทีก็ได้กล่องไปสุ่มหนึ่งกล่องนะครับ ก็
เองก็ไม่เล่นสี่สี่นะ
หกสิบนาที เล่นหกสิบนาทีก็หนึ่งชั่วโมงนะครับ ได้สองกล่องแล้วก็ถ้าเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็จะได้สามกล่อง แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็จะได้สี่กล่องนะครับ ต่อไปแลกโทเค็นนะ อันนี้น่าจะมีมาหลายวันแล้วละมั้ง ก็มีแค่นี้แหละครับ ดูเองนะครับ นี่ก็มีนี้มีชุด เอากลับมาขายใหม่นะครับ ก็อันนี้อะไรครับเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับ สี่สหายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สี่สหายอะไรครับเนี่ย ก็แลกโทเค็นกันยาวๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมึงไปแลกอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดูเฉยๆดูเฉยๆเราไม่ได้แลกนะก็ตกใจไปใหญ่เลยนะ
เดี๋ยว กูจะเอาหัวนี้ห้ามแลกนะ
เออโอเคโอเคโอ้ยปุนห่วงเพชรว่ะ นี่เราก็จะไปดูที่กันสูงนะครับ ดูที่ปุนถึงไหนแหละอ๋อถึงนี่ อ๋อแล้วมันบอกให้รับอะไรเมื่อกี้
ข้ามาตัวเองอีก
เนี่ย มันเป็นสีแดงอ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
พอดีข้าสายเติมแล้วมันเลยขึ้นไง
โอเคครับ ดูสิ มีอะไรมั่งเนี่ย ก็ ไปจีบสาวเล่นดีกว่า ก็ บอกกิจกรรมเสร็จแล้วก็ไปจีบสาวเล่นกันดีกว่าเออผมไป
เออมิก็เขาจะบอกอะไรให้นะเว้ย
อะไรวะ
เขาว่าข้าจะไม่กลับเข้าแคนเดือนหนึ่งนะ
ไม่ได้นะ เรื่องร้ายๆในคลิปนี้นะครับ
เพราะว่า
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกโอเคไม่ต้องซึ้งแล้วนะครับคนดูเขาไม่อยากฟังนะครับ
เออเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้เพราะเองมันคิด
โอเค ทุกคนเดี๋ยว ผมก็บอกกิจกรรมไปทั้งหมดเลยเอ้ยไม่รู้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่หมดมั้ง เดี๋ยว มันต้องโชว์ อันนี้เอามาจากกิจกรรมนะคุณมีอะไรอีกนี่มันต้องมีเอ้า คุณไม่มีเหรอ คุณไม่มี skin เอ็กซ์ เอ็ม แปด เหรอ
ไม่ไม่ได้ใส่ไม่มันเป็น skin แบบปลาฉลามแต่เขาไม่ได้ใส่
แล้วแล้วปุณมี skin ปืนอะไรมั่ง
ก็ลูกซองควงสกา เอ เค
เออสกา
เนี่ยแถวเนี้ยมีหมดแถวนี้ก็น่าจะมีหมดแหละประมาณนั้น
อืมสวยนะเนี่ยแล้วก็ อันนี้ทุกคนก็น่าจะมีนะคะ Desert Eagle ไปแอคดีกว่า
ฉันนั้นลงรักแกไปแล้วนะไม่รู้จะทำยังไง
บอกเลยบอกเลยโอ้ เข้ามาก็เจออะไรเนี่ยเนี่ย แพ้เลยยอมแพ้เฮ้ย เลือดสีดำนะทุกคน เอ้ยไม่มีผู้หญิงเลยโอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแอคก่อน เดี๋ยวแอคนะแอคนะ
นี้มึงจะจีบมั่วทำไมเป็นของกู
โป้งเรียบร้อยครับหัวแตกครับ โป้งหัวแตกครับแอคสาวเฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่เออ เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยสาวหัวเราะ เอ้ยเอ้ยต่อยต่อยเออ อุ้ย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 ปากคอปากคอ
ไอ้กูก็มีนะ
ใจเย็นนายใจเย็นนาย
มันต้องกดดี มึงย่อหมอกูก็มีเนี่ยท่านี้แต่กูมันเป็นท่าโชว์ความกล้า จะสอนมีปัญหาบ้าง
อือหือ
มึงมาเหอะ นั่งบัลลังก์ดิ
ตื้อตื้อตื้ออืม้อืมเฮ้ยเฮ้ยชื่ออะไรวะ
อ้ามึงมาเด
ถ้าแบบคงมีเป้า
หำใหญ่ยาวปากกาป๋อง
ถ้าแบบคงมี
อืม
ถ้าแบบคงมีเป้า
โอ้ยคนอย่างปุนมีท่าปักธงก็อะไรแล้ว
มีมันมีคนมีเหรอ
ไม่มีมีที่ไหนลำพูดมั่ว มาเด้มาเด้
ตั้งสองสามหมื่นเดี๋ยวเจมก็เข้ามาแล้วกูจะเติมเลยถ้าเจมแม่งเอาเข้ามาเมื่อไหร่
ขอท่าใช้อ่ะ เอ้ยปุนเปิดไมค์เหรอ
ถ้าเจมเอาท่าปักธงเข้ามาข้าเอาเลย
โอ้ยวิ่งหนี เฮ้ยนี่มันตามมานั้นเลย
เราลงแล้วแกไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ ฉันก็ไม่ได้เบอร์เบอร์ฉันก็ไม่ได้เบอร์เบอร์ ก็กินยาจะมารักเธอก็กินยาไม่พูดเบอร์ ฉันก็ไม่ได้เบอร์เบอร์ฉันก็ไม่ได้เบอร์เบอร์กินยา
แล้วก็สลัวแล้วก็ตรงแล้วก็ สวยนะมีฉันนั้นใจ
โอ้ไม่มีผู้หญิงเลยอ่ะ
ก็ออกดิแล้วมันก็จะรีเซ็ตใหม่
ไปจีบผู้หญิงคนอื่นดิ
นี่วันนี้วันนี้
ไม่ ไปย่อดิ
อืม คุณเอาคนไหนดีสองคนนี้
เฮ้ยมันแอดมึงอ่ะอย่าแอดมึงอย่ากด
เอาคน
ใครก็ได้แล้วแต่มึงเลยแต่มึงเลือกได้คนเดียวนะเออคนนี้ก็ได้ชุดโหด
อืม
ไอ้น้ำบอกให้มันตามมาดิไปหาที่โล่งๆคุยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะด่าเรา ไปบอกให้มันตามมาพิมพ์บอกให้มันตามมาไปคุยกันข้างในตรงนู้นน่ะในถ้ำอ่ะ เออเดี๋ยวมันจะแล้วมันเดี๋ยวคนอื่นเขาจะด่า
ตามมา ไม่ได้เบอร์เบอร์ฉันก็ไม่ได้เบอร์เบอร์กินยา
มาตามปะ
จะมารักเธอ
ตาม
ฮะ
มามาตามมาตามมา
ตาม
ตามเปล่าวะเออเออเออ
กดติดอะกดติดอะ
เออเออ
เอ้ยกด
มึงก็พิมพ์ดิว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ได้ได้
เอ้ยเอ็มพิมพ์ก่อนว่าผู้หญิงผู้ชายถามก่อน ผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อทำไมเปิดไมค์เหรอ
ไม่ได้เปิด
ผู้หญิงหรือเปล่า
ก็มึงอัดคลิปอยู่อ๋อกูลืม
เออจริงด้วยครับท่านผู้ชม
อ่ะพิมพ์ดิเอ็มพิมพ์ พิมพ์เร็วๆแล้วกัน
อายุเท่าไหร่
เอ็งก็บอกพิมพ์บอกว่ามันแปลรอแป๊บนึงก็ได้แล้วแต่ อย่าเพิ่งให้มันไปนะเว้ย คือมันอาจจะเป็นเด็กก็ได้เด็กๆเขาชอบ
อ่าถามถามอายุนะครับ
อายุเท่าไหร่
เออถามอายุไปก่อน
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย ขอโทษนะครับที่เงียบไป อุ้ย
สิบสอง
สิบสองครับ
พิมพ์บอกว่าเด็กสิบสองเออกะกะอายุถูกอยู่สิบสองเราก็บอกไป
เออเดี๋ยวเราก็จะพิมพ์นะครับผมก็ ผมก็นะ สิบสอง เออมาดิ
กะอายุถูกเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ต่อไปเออเออเราโอ้ยเร็วๆดิผมจะพิมพ์
เอ็มพีบอกว่ามีแฟนยังถามเลย เอ้ยผู้หญิงผู้ชายวะเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
มี ยังไม่ถามมีแฟน
โอ้ยยังไม่ถามเลย
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามเดี๋ยวก็ถาม
โอ้ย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 ถามก่อนดีนี้
มีแฟนยังครับ
เขาบอกว่าอะไร
ยังว่ะ
ไอ้มิก้าถามก็ผู้หญิงผู้ชายถามก่อน
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผู้
เออผู้หญิงผู้ชาย ถามเลยใจกล้าเลยดิ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
หญิงหญิง
ผมพิมพ์ช้าหน่อยนะครับ
กล้าพูดกล้าทำ
ขออภัยด้วยนะครับ ผู้หญิงผู้
ผู้หญิงหรือกระเทยคะ
เฮ้ยใจเย็น
เอาเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายเอ้ย ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหรือกระเทยคะ
ไอ้วุ้นเองทำอะไร
เขาบอกว่าอะไร
ยัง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  พิมพ์ช้าซะหน่อย ผู้หญิง
บอกว่า
ผู้หญิง
add เป็นเพื่อนเลยเดี๋ยวเข้าไปเล่นแล้วก็มาหาด้วยแกล้งเล่นแกล้งเล่นอันนี้เฮ้ย add เป็นเพื่อนเลยเครื่องกูมึงไม่ต้องกลัว add ได้เลย
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยกด add ดิ เอ้ยบอกให้มันนิ่งๆดิเออกด
นายกด
add แม่งเลยเออรอแม่งรับแม่งรับไหม รับเปล่าวะ
รับ
เฮ้ยบอกบอกบอกว่าออกออกมาเล่นเกมกัน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ออก
บอก
ออก มา
เล่น
เล่น
กัน
เกม กัน โอเค
ใจพูดกล้าใจกล้า โอ้ยออกดิมึงมึงออกผิดทางอะมิ
ดูดู ไม่ไม่ไม่
มันยังไม่พิมพ์เหรอ ออกออกกดออกดิกดออกเดี๋ยวมันก็ตามมากดออกได้เลย
เดี๋ยวพิมพ์ว่าออกก่อนออกก่อน
เดี๋ยวเชิญ ฉันนั้นลงรักแกไปแล้วนะไม่รู้เราจะทำยังไง
เฮ้ยมันบอกให้ออกเลย
เออก็ดี
เฮีย
เป็นไงบ้างมิ
ดูซิโอเคครับทุกคนจีบสาวสำเร็จแล้วนะฮะ
เฮ้ยเอ็งบอกพิมพ์ไปก่อนดิพิมพ์คุยคุยกับมันก่อนคนดูเขาอยากเห็นว่าเป็นไงต่อ
เดี๋ยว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 ถ้าถ้ามันเชิญไม่ได้นี่แบบ เฟลนะครับทุกคน
เผื่อข้าจะได้ด้วยมิก้าเผื่อชุดมันโหดมันจะได้เติมเกมให้ข้าด้วย
โอ้โหคุณหวังสูงน้ำเนี่ย จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร
โอ้มีจบแล้วมึงอะ
อ๋อจำได้ นายก็เวอร์ไป
ไอ้โสคนนี้มันไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมีคนไหนโอ้ยนี่นี่นี่คนนี้คนนี้ หรือเปล่ามึงดูชุดดิไล่ไล่ดูชุดเลย
ใช่ใช่ใช่
ไล่ดูชุดดิ ไม่ใช่ไล่ดูชุดเลยกด
เอ้ย
กดไล่ดูชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
นี่ไอคนนี้
อันนี้ป่ะ มึงกดดิ
นั่นไงใช่ใช่
ยังอยู่ในโซนเดี๋ยวรอรอมันออกมาก่อนรอมันออกมา
พี่ปูนเจ็ดเก้าเท่าไหร่
เจ็ดเก้าหกสาม
คนครับเขาไม่ออกมา
หกสิบสาม รอไปก่อนนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมา
จบเลย
ข้าไม่ยอมนะเฟ้ยข้าต้องการเพชร
ทำไมต้องการขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรเนี่ย
ออกมาเถอะครับ
ออกมาเถอะนะครับ
เข้าไปก็ไม่เจอ
จะดูทำไม
เชิญเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ออกมายัง
ไม่ทันใจเลยว่ะทุกคน
ออกมาเปล่าวะไอ้มิ้งไม่อย่าเพิ่งกดเริ่มเกม
เอาคนใหม่ดีกว่า
มึงกดดูดีด้วยดิ
<laughs> มันยังไม่มาหรอก เห็นไหม
อ๋อ
ออกไปเล่นเก้มอื่นแล้วมั้ง
บอกแล ว ไม่เป็นไรครับทุกคนมาเราไปเล่นสี่สี่รอกันดีกว่าไหม
ยัง เฮ้ยไม่เอาสิสิหาเรามาคลิปนี้จะทำอันนี้นะเว้ยต้องหาต่อดี
ก็ได้นะครับอ่าก็คุณอยากมีแฟนนะฮะ
หาแฟนใหม่
ไม่ไม่ได้อยากมีแฟนเว้ยอยากอยากได้เพชร
อืม โอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจัดดีๆให้เลย
ที่พูดง่ายที่สุด ตอนนั้นตานิต้าก็เล่น อันนั้นเหมือนกัน โซนฟรีสไตล์ ไม่ยิงกันนิต้าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปโชว์
คนก็มาเลยผู้ชายน่ะ
โอ้โห
ทำไมเป็นไรเนี่ย
มิต้าผู้หญิงมิต้าผู้หญิงตะลึงเอ้ยไม่ใช่ดิมิก้าผู้หญิงนี่หว่าผู้ชายตะลึง
เอเคมีโอ้
เอเคดราก้อนไม่มีหรอ
skin
วันนี้ข้ามันอ่อนไงข้าไม่ค่อยมีของหรอก
ไม่เป็นไรหรอก โอ้ my gosh ผู้หญิงเต็มแมปทุกคน เฮ้ย ไอ้ปูน
อะไรมึงเนี่ยมึงดึงกูเนี่ย
ไอ้ปูนใจเย็นนั่นไง
โอ้โห กี่คนวะ
เอาคนไหน เออเลยโอ้
เฮ้ย
my gosh
ไอ้มีมอชุดสวยๆที่สายเติมอ่ะ
นี่ไงสายเติม
เออเออเออเอ้ยเกาะเกาะฟ้ามึงไม่ไปเอาชุดแร่เลย
โอ้ดึงดึง
เกาะฟ้าอันนี้เกาะฟ้ามา เออให้ดอกไม้ไปเลย
อืมอื
ดอกไม้ดิดอกไม้
มเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นี่ดอกไม้
ยังเอ้ยใครไอ้ใครวะเนี่ย ชอบต้นมะพร้าวอ่ะ
ดอกไม้อยู่ข้างบน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไหมพี่ปุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เอาท่าดอกไม้ที่มันโอ้ยเฮียมันไปหาหัวคาบุกิกูบอกแล้ว
ปอง ไอ้ เนี่ยมันคุยกันเนี่ยดูดินั่นไงมันให้กันไอ้วิว
อ้าว <laughs> หาคนใหม่ก็ได้ปะ
เฮ้ย เอาคนนี้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยแต่แต่มึงดูได้แรงอะไร ขี้ไก่เกินเวลอะไรวะเมื่อกี้
อายุสามสิบกว่า
ขี้ไก่วะ อ่อนไม่อยากเอาไก่วะ
เฮ้ย แม่เองก็เป็นเนี่ย
พี่ปูนน่ะ
โหก็มัน
เขาอาจจะสวยนะ
มันไก่ มันไก่จริงปะวะ แต่มันไก่นะเพื่อน
งั้นเอากอสีฟ้าไหมล่ะ
เฮ้ยเขาชื่ออะไรอ่ะ อย่าเลิกกันเลย
อย่าเลิกกันเลยเราคบกันแล้วนะ
อ้าว
มันไปใต้ชินเดสิฉัน
พี่ไม่กล้าเอ้ยพี่ปูน
ได้ ฮะ
มาดูพี่ไม่กล้าสิ
มึงกล้ามึงทำอะไรมันเครื่องกูมึงก็หากูด้วย มึงทำอะไรเนี่ย
เอาคนนี้เอาคนนี้
มึงดูแรงด้วยก่อนดีไอ้กูรับแต่คน
แรงแรงโกสี่โกสี่
โอ้ข้ารับแต่คนเทพๆนะเว้ย
อ๋อยาอ่อน
ข้าจะยอมเป็นเพื่อนด้วยกับคนเทพๆนะเฟ้ย แล้วมึงก็ไม่ให้ท่าดอกไม้มันเนาะ สบายใจนะ
ไปเอากอสีฟ้าสิ
ข้าเชื่อแล้วไอ้จีบสาวไม่เป็นเลยมิก้า
เอากอสีฟ้า
ฮะ
ไอ้จีบสาวไม่เป็นจริงๆด้วย
ไม่เป็นไรยังยังยัง
ไปจีบ จีบตัวเองไง
ปูนยังนะ
จีบต้นมะพร้าวดิ
สมคำลือว่ามิก้าจีบสาวไม่เป็น เขาบอกว่าคน เลวๆจะจีบสาวเก่ง แต่คนดีๆจะหาคำพูดมาจีบสาวไม่เป็นเว้ย
โอ้ยผมก็จีบไม่เป็นอ่ะนะ
ผมก็จีบไม่เป็นอะนะ ไอมิก้าเวลาเท่าไหร่
ยังยัง
เวลาเท่าไหร่เอา
สิบห้านะเพื่อนนะไม่เป็นไรหรอก
อะไรของมึงเนี่ยกูถามเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อ๋อบ่ายสามบ่ายสาม มาผมเป็นคนดีไงผมจีบสาวไม่ค่อยเป็น
ไปไปไป กี่นาทีก็ไม่รู้หกนาทียี่สิบละ ไอ้มิกูขอดูด้วย
โอ้เฮ้ยอยู่ดี เฮ้ย อยู่ดีมาเต็มเลยว่ะมามามาทำไมเนี่ย
ไอ้มีมึงออกไปดูเผื่อไอ้คนนั้นกลับมาแล้วออกก่อนเออ มาเดี๋ยวกูเล่นมั่ง
ตกใจนะเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สับมันมั่ง โอ้โห ยังไม่ทันเจอคนนั้นเลย
หรือว่าจะเอาต่อดีนะ
เวลาเท่าไหร่แล้วสักยี่สิบก็ได้
ถ้าถ้าถ้าไม่เจอนี่ปิดคลิปเลยนะ
ยี่สิบก็ได้
ไม่เจอนี่ปิดคลิปเลยนะน้องๆ น้องๆบี้บี้ไม่เจอจริงด้วย มันเล่นเกม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงยังอยู่ในโซน
มันยังอยู่อีกเลยแล้วมันอยู่จุดไหนวะ
ไม่รู้ ไปครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มึงไปลบชื่อคนนี้ก่อนไอ้ส
สำหรับคลิปนี้
ไอ้สละโสดมึงไปลบชื่อก่อน ไอ้โสดโสดเนี่ยโสดมึงลบเลย คนที่กูจีบ
สำหรับคลิป เอาเลยนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไอ้ปุ่นมันชอบขาดว่ะเพื่อนๆ
อันนู้นสีสี่เหลี่ยมเลย